สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะน้องหนิงจะพาทุกคนไปทำความสะอาดห้องกันค่ะ แต่ว่าปกติจะใช้ไม้กวาดเนาะแต่วันนี้นะคะ สั่งเครื่องดูดฝุ่นมาใหม่จ้า ตัวที่หนิงสั่งมานะคะ ตัวนี้เป็นรุ่น Deerma DX700 นะคะ ตอนนี้เขาลดราคาอยู่ด้วยนะคะ ก็เลยจัดมาเลยค่ะ เหมาะกับห้องมากเลยนะคะ สีขาวแบบมินิมอลนะคะ เรามาเปิดกล่องดูว่ามีอะไรบ้าง มีคู่มือนะคะ แล้วก็มีหัวทั้งหมด 3 หัวนะคะ ที่เขาให้มานะ อันนี้เป็นด้ามจับนะคะ เออเอาเออสนุกเขาละ จะได้ทำความสะอาดกันไหมทุกคนวันนี้ เอออ่ะอันนี้ตัวเครื่องนะคะ โอเคเอาด้ามจับต่อ เสร็จแล้วนะคะก็เสียบปลั๊กแล้วก็ต่อหัวนะคะ อันนี้จะดูดพื้นก่อนนะคะ สังเกตตรงลูกศรนะคะ ให้ตรงกันนะคะ เวลาใส่ เสียงเวลาดูดก็ไม่ได้ดังจนเกินไปนะคะ แต่ว่าพลังนี่โคตรดูดแรงมากทุกคนดูดิอ่ะเดี๋ยวเราลองมาเปลี่ยนหัวกันนะคะ น้องหนิงจะดูดเก้าอี้นะ อันนี้น้องหนิงเปลี่ยนมาเป็นหัวสำหรับดูดแบบซอกเล็กๆนะคะ เหมาะสำหรับดูดพวกเก้าอี้นะคะ แล้วก็เบาะในรถนะคะ ที่เป็นซอกๆนะ อันนี้เป็นหัวสำหรับดูดม่านนะคะ ดูดซอกข้างบนเพดานอะไรต่างๆ ได้หมดเลย หัวของเขาหมุนได้รอบทิศเลยสะดวกมากทุกคน นี่นะคะ เวลาเอาออกก็กดตรงนี้นะ คือแล้วแบบฝุ่นเยอะมาก ผมนี่เยอะสุดๆ ว่าตรงนี้เขามีแผ่นกรองนะทุกคน 3 ชั้นเลย ดูดีฝุ่นมันไปเกาะตรงแผ่นกรองเยอะมากเลยอะตรงนี้เป็นที่เก็บสายนะคะ สามารถพันสายไฟเก็บได้เลยนะคะ แล้วก็ชอบตรงที่แบบเครื่องมันมินิมอลเข้ากับห้องมากอะวางตรงไหนก็คือเข้าไปหมดเลยนะคะ แล้วก็เครื่องของเขาเนี่ยหนักแค่ 2.2 กิโลเองทุกคน ต่อไปนี้ก็คือไม่ต้องใช้ไม้กวาดแล้วนะคะ ตัวนี้ตัวเดียวจบเลย